ขอต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเล่าเรื่อง หมู่ที่ สาม ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี หรือเรียกว่าหมู่บ้านดอนกระต่ายแห่งนี้นี่เองค่ะ ในวันนี้ค่ะ เราได้จัดเตรียมกิจกรรมโปรแกรมการท่องเที่ยวที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติจำนวน สี่ กิจกรรมด้วยกันค่ะ ได้แก่ กิจกรรมไหว้หลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อศิลป์ กิจกรรมเปเปอร์มาเช่ปลา กิจกรรมการจักสานหมวกใบมะพร้าวสด และกิจกรรมดำนาโยนค่ะ ต้องบอกว่ากิจกรรมของหมู่บ้านดอนกระต่ายในวันนี้ มีความน่าสนใจและทุกท่านยังได้รับความรู้ รวมไปถึงการได้ลงมือปฏิบัติจริงอีกด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสิงห์บุรี ได้สนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ส่งเสริมชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ที่จะสร้างโอกาสการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงพื้นที่ ให้มีช่องทางการสื่อสารการรับรู้ การพัฒนาที่ต่อเนื่อง จึงได้จัดทำการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานชุมชนท่องเที่ยว แนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE ขึ้นค่ะ และเวลานี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมทำพิธีเปิดร่วมกัน เพื่อตัดริบบิ้นซุ้มทางเข้า ซึ่งเป็นการสื่อถึงความพร้อมที่จะต้อนรับ และพร้อมในการบริการการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเป็นทางการค่ะ
สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดโครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE
โครงการการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านเล่าเรื่อง หมู่ที่ สาม ตำบลบางกระบือ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี พบกับโครงการดีๆแบบนี้ได้อีกอย่างแน่นอนค่ะ
หมู่บ้านกระต่ายยินดีต้อนรับ